มาค่ะ ของมันต้องมีอีกแล้วหรือเปล่าคะสำหรับล็อกเก็ตหนักๆหนาๆเลยค่ะ ล็อกเก็ตอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาชมกันก่อนนะคะ ว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดนะคะ พี่ๆท่านใดทราบ หรือหรือจะรอจนจบคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่า ทำไมเราต้องมีนะคะ หรือเราจะต้องมีไว้สะสมสำหรับรุ่นนี้ล็อกเก็ต ด้านหลังนี้เลยค่ะ มีเลขนะคะเก้า สี่สองนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มี มีความหนักนิดหนึ่งนะคะ ของมันต้องมีหรือเราต้องมีอยู่แล้วหรือเปล่าคะสำหรับนี่เลยค่ะ มาดูหน้ากล่องกันนะคะ ล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมรุ่นแรกพรม รุ่นพรมมหาลาภพระอาจารย์อนุสรณ์หรือพระอาจารย์ต้อมนั่นเอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมทัก ไอ ดี ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ รับประกันพระแท้พระเดิมค่ะ